สวัสดีเพื่อนๆชาว stepgeek นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนซื้อนะครับ วันนี้รู้ก่อนซื้อของเรานะครับ จะพามารู้จักกับ poco M สี่ Pro 5G นะครับ สมาร์ทโฟน ห้าจี ตัวเริ่มต้นที่จะมาเขย่ากระเป๋าเงินคุณได้อย่างไม่ยาก ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ poco M สี่ Pro 5G นะครับที่รอบนี้นะครับมาพร้อมกับสโลแกน Power Up Your Fun โดยที่คำคำหนึ่งนะครับที่เขาจะเน้นเป็นพิเศษนั่นก็คือคำว่า Power Up หรือการเพิ่มพลังให้กับสมาร์ทโฟนของคุณ โดยในงานนะครับ Power Up แรกที่ได้ทำการพูดถึงเลยนั่นก็คือ Power Up Performance หรือก็ง่ายๆนะครับก็คือชิปเซตนั่นเองนะครับ โดยที่รอบนี้นะครับทาง Poco ได้จับมือกับทาง MediaTek นำ ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดอย่าง MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร ความเร็ว ซี พี ยู อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็มาพร้อมกับ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด และเทคโนโลยี MediaTek Hyper Engine สองจุดศูนย์ Gaming Technology ด้วย ซึ่งถ้าเทียบกับตัวเก่าที่ใช้ Dimensity เจ็ดร้อย ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ซึ่งถ้าดูคะแนนนะครับจาก AnTuTu Benchmark นะครับทาง Poco ก็เคลมว่าได้คะแนนไปที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าสิบสี่ คะแนนกันเลยทีเดียว นี่ยังไม่รวมกับการที่ Poco นะครับได้อัปเกรดหน่วยความจำของตัวเองนะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ที่เคลมว่าแรงกว่ารุ่นก่อนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากใครถามหาช่องใส่ Micro เอส ดี card นะครับ ทาง Poco ยังคงไว้ลายนะครับ ใส่ช่อง Micro เอส ดี card มาให้ด้วยแต่ใส่มาแล้วมันก็ยังคงไม่สาแก่ใจอีช้อยนะครับ บอกเลยว่าถ้าใส่ได้แล้วมันต้องไปให้สุดทางนะครับ ใส่ไปเลยครับสูงสุดหนึ่งเทราไบต์นะครับ หรือ หนึ่งพัน กิกกันเลยทีเดียว โดยที่รุ่นนี้นะครับยังรองรับ ห้าจี แบบ Dual SIM อีกด้วย จัดกันเป็นแบบจุกๆไปเลย Power Up ต่อมานะครับ Power Up System นะครับ อัปเกรดระบบปฏิบัติการที่ครอบทับด้วย MIUI สิบสองจุดห้า ซึ่งรอบนี้นะครับชูจุดเด่น สาม อย่างนะครับ นั่นก็คือเบา เร็ว อึด ซึ่งทาง Poco บอกว่านะครับ MIUI สิบสองจุดห้า ของเขาเนี่ย กิน ซี พี ยู น้อยลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินพลังงานน้อยลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ยังไม่พอนะครับ ยังมีฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับ MIUI สิบสองจุดห้า รอบนี้ก็คือ Dynamic RAM Extension Technology ด้วยนะครับ นั่นคือการนำหน่วยความจำหลักอย่าง ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ ไปจำลองเป็นหน่วยความจำชั่วคราว หรือ แรม นั่นแหละนะครับ ให้เพิ่มขึ้นไปอีก หากคุณคิดว่ามันน้อยเกินไปนะครับ โดยที่ตัว แรม สี่ นะครับ จะเพิ่มได้สูงสุด หนึ่ง กิกนะครับ รวมเป็น ห้า กิกนะครับ ในขณะที่ตัว แรม หก จะเพิ่มได้ สอง กิก รวมเป็น แปด กิกนั่นเอง Power Up ที่จะขาดไม่ได้นะครับสำหรับ Poco M Series นะครับ นั่นก็คือ Power Up แบตเตอรี่นั่นเอง แน่นอนว่านะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์และก็ยังรองรับ fast charge นะครับที่ สามสิบสาม วัตต์ ซึ่งทาง Poco เคลมว่า สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา ห้าสิบเก้า นาที ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับกับแบตเตอรี่ที่ให้มา และยังต้องบอกอีกนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถชาร์จเนี่ย สิบ นาทีใช้ได้ตั้งอีกตั้งสองชั่วโมงนะครับ ขิงไปอีกนะครับ เพิ่มพลังข้อต่อไปนะครับก็คือ Power Up Design นะครับ โดยที่รอบนี้นะครับจะมาพร้อมกันทั้งหมด สาม สีนั่นเอง สีแรกนะครับก็คือสีดำนะครับ เขาเรียกว่ามีชื่อด้วยนะ นั่นก็คือ Power Black นะครับ ซึ่งเป็นสีที่ดูแล้วเหลือบๆเงินหน่อยๆครับ จะไม่ใช่ดำแบบดำสนิทเนาะ สีต่อมาครับคือ Cool Blue นะครับ สีฟ้าที่ส่วนตัวเห็นแล้วอยากจะควักเงินจ่ายเลยนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ผมดูแล้วมันดูแบบ เออเป็นฟ้าแบบเย็นๆน่ะ โอ้โห ผมว่ามันเท่มากเลยนะครับ และสีสุดท้ายนะครับก็คือ Poco Yellow นะครับ ก็คือสีประจำแบรนด์ Poco นั่นเองนะครับ แหมรอบนี้ทำมาสวยทุกสีเลยจริงๆ โดยขนาดหน้าจอรอบนี้นะครับ จะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะก็คือ หกจุดหก นิ้วนะครับ จากที่ตัวรุ่นก่อนอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นจอแบบเจาะรูตรงกลางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Touch Sampling Rate ที่สูงมากถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียว และยังมารองรับไอ้นี่นะครับ ขอบเขตสีกว้างพิเศษนะครับ อย่าง ดี ซี ไอ พี ทรี อีกด้วย ซึ่งเขาบอกว่าสามารถแสดงผลกลางแจ้งได้ดีกว่าเดิมอีกด้วยนะครับผม โดยที่ refresh rate ในรอบนี้นะครับ จัดมาให้ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ยังมี Dynamic Switch นะครับ ที่จะปรับ refresh rate ให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ที่กำลังเล่นอยู่อีกด้วยนะครับ และที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Power Up Camera ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันมนุษย์เราเลือกซื้อมือถือที่กล้องถ่ายภาพกันซะเยอะเลยนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่รอบนี้ Poco จะอัพกล้องมาให้จนแบบไม่มีอะไรจะติเลยนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับกล้องหลักที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกใน Poco นะ ไม่เคยเอากล้อง ห้าสิบ ล้านมาใส่เลยนะครับ เขาบอกแบบนี้นะฮะ แล้วก็กล้อง Ultra Wide ที่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมองภาพกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา กล้องหน้าความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งนะครับกล้องของเขานะครับรองรับการถ่ายแบบ Time Lapse Slow Motion และก็โหมดกลางคืนอีกด้วยนะครับ ประสบการณ์การใช้งานก็สำคัญนะครับ เพราะว่ารอบนี้นะครับ Power Up อันต่อมาก็คือ Power Up Experience นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับได้เพิ่มประสบการณ์การฟังเพลงจากลำโพงให้ดียิ่งขึ้นด้วยลำโพงคู่แบบบนลั่นแบบสตูดิโออีกด้วยนะครับ อื้อหือ โหดจริงๆ ยังไม่หนำใจนะครับให้ X Axis Linear Motor เลยหรือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือเรียกว่ามอเตอร์สั่นนะครับ ที่ให้feeling ระดับเรือธงกันเลยทีเดียวนะครับ ไอ อาร์ Buster นะครับ ก็มีวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็มีนะครับ หรือแม้แต่ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีนะครับ สรุปสเปคนะครับของ poco M สี่ Pro นะครับ ห้า จี เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าจอ หกจุดหก นิ้วแบบเจาะรู ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และก็ Touch Sampling Rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร รองรับ ห้า จี แบบ Dual SIM หน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ มีให้เลือก สอง หน่วยความจำคือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง ultra wide ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะครับ โดยที่สนนราคารอบนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง ความจุด้วยกันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ยูโร ซึ่งตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาท และตัวแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่ราคาที่จะเข้าไทยนั้นจะถูกกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะทางยุโรปเขาจะคิดภาษีค่อนข้างที่จะแรงนิดหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ poco M สี่ Pro ห้า จี ตัวนี้นะครับ ผมว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่นะครับ ผมไปแอบสืบมานะครับ ได้ยินแว่วๆว่าแบบ เอ่อผ่านกสทช.มาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็มีลุ้นกันว่านะครับ ถ้าเข้าประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องมาดูกันนะครับ ซึ่งผมว่ารอบนี้นะครับเขาจัดมาได้ค่อนข้างที่จะเด็ดดวงเลยนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้อย่าง Redmi Note สิบเอ็ด นะครับ สเปคใกล้เคียงกันเลยนะครับ ต้องมาดูว่าทางเอ่อ Xiaomi ประเทศไทยนะครับ จะให้ Poco นำเข้าตัว เอ็ม สี่ Pro หรือจะนำ Redmi Note สิบเอ็ด เข้ามา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะจัดการกันแบบไหนนะครับ ถ้าเข้ามาทั้งคู่นี่อาจอาจจะมีการชนกันเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ รู้ก่อนซื้อนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับ แล้ววันนี้นะครับ กระผมและก็ทีมงานนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย